ล่าวขานกันมาตั้งบรรพบุรุษเนาะ
ครับ
เป็น story ที่สาม
ครับ
บรรพบุรุษเลยคุยกันตั้งแต่มะเล็กจนโตจนเฒ่าจนแก่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าชาวเลชุดนี้มีลูกอยู่เจ็ดคน
ครับ
มีลูกอยู่เจ็ดคนพี่น้อง แล้วเขาก็ต้องการหาน้ำกินหาน้ำใช้
ครับ
พอหาน้ำกินหาน้ำใช้
ครับสวัสดีครับFC จ่าทัพวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูบ่อเจ็ดลูกที่มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ เขาบอกนะครับว่าบ่อเจ็ดลูกนี่มีตำนานนะครับ จะเป็นตำนานยังไง เดี๋ยวไปฟังกันเลย
มาก็กล่าวด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูกเนาะ
ครับ
ก็มันจะมีประวัติอยู่ว่า มีตำนานของชาวเลกลุ่มหนึ่ง ชาวเลกลุ่มนี้เป็นชาวเลกลุ่มมุสลิม แล้วเขาก็ล่องเรือมาจากอินโดนู่นแหละ เขาก็ต้องการหาน้ำกินหาน้ำดื่ม หาน้ำใช้ เขาก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ไง
ครับ
เขาพอล่องเรือมาเขาก็เห็นเกาะนี้เกาะลากาตุโย แล้วเขาก็เข้ามาทางคลองด้านหลังนี่แหละ
เข้ามาตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่สมัยก่อนจะเป็นคลอง แล้วก็พอขึ้นตรงนี้ประการแรกเขาก็ต้องการน้ำ
ครับ
ก็ขุดบ่อมาลูกแรก ขุดลูกแรกเค็ม สองเค็ม สามเค็ม สี่เค็ม ห้าเค็ม หกเค็ม
ครับ
มาเจอลูกสุดท้ายลูกที่เจ็ดจืด ก็ทำให้ทั้งหกที่เค็มน่ะกลายมาเป็นน้ำจืดเลย เธอก็อย่าเชื่อนักเนาะมันเป็น story หน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีประวัติอยู่อีกกระแสที่สองเขาบอกว่า ขุดมาแล้วถึงหกลูกเอาแต่เนื้อเลยนะตอนนี้เออ
ครับ
ขุดมาถึงหกลูกไม่ได้เจอน้ำเลยสักลูกเดียว ก็มาเจอในลูกสุดท้ายลูกที่เจ็ด
อืม
ขุดมาแล้วหกลูกอันไม่ออกน้ำสักลูกเดียวเขาก็พยายามขุดต่อไป
ครับ
พอขุดต่อไปมาเจอลูกสุดท้ายลูกที่เจ็ด
ครับ
แล้วก็ทำให้ทั้งหกที่ไม่มีน้ำนะก็ออกน้ำมาด้วยคำแรกอ่ะเค็มหมดเลย
ครับ
แล้ว story สองอะไม่มีน้ำมาเจอลูกสุดท้าย แล้วก็น้ำก็ออกมาพอออกมาก็ทำให้ทั้งหกที่ไม่มีน้ำออกมาด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีประวัติที่ว่ากล่าวขานกันมาตั้งบรรพบุรุษเนาะ
ครับ
เป็น story ที่สาม
ครับ
บรรพบุรุษเลยคุยกันตั้งแต่มะเล็กจนโตจนเฒ่าจนแก่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าชาวเลชุดนี้มีลูกอยู่เจ็ดคน
ครับ
มีลูกอยู่เจ็ดคนพี่น้อง แล้วเขาก็ต้องการหาน้ำกินหาน้ำใช้
ครับ
พอหาน้ำกินหาน้ำใช้แล้วก็เขาก็ขุดบ่อ ขุดลูกแรกก็ออกน้ำ น้ำก็จืดสนิทอะไรทุกอย่างนั่นแหละเขาก็ใช้กับภาษาบ้านเราว่าตีหมา
ครับที่มาก็คือที่ตักน้ำ
ที่ตักน้ำเขาก็ขอดกับยอดจาก
ครับ ครับ
หรือว่ากาบหมาก
ครับ
แล้วเขาก็ใช้ตักน้ำพอตักน้ำแล้ว
ครับ
ทรายก็ไหลกลับไปมั่งอะไรไปมั่ง แต่ว่ามันจะกลั่นกรองอยู่ในตัวเองไง มันจะใสไว
อื
น้ำมันจะใสเร็วไง
มครับ
แล้วเขาก็ลูกก็หล่นลงไปมั่งแต่มันแค่เป็นบ่อดินบ่อทรายอ่ะลูก
ครับ
แล้วก็ พ่อแม่ของเขาบอกว่า พวกมึง6-7คนพี่น้อง
ครับ
ลองขุดกันล่ะ คนละลูกละลูกบ่อใครบ่อมัน
ครับ
เลยนั่นแหละลูกเขา7คนเลย ก็ขุดกันคนละบ่อคนละบ่อโดยที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใช้ไม้
อื มครับ ใช้ไม้ขุดนะ
จิ้มจิ้มจิ้มลงไปขูดขูดลงในดิน แล้วก็เอามือนี่แหละคุ้ยขึ้นมาเขี่ยืขึ้นมา
อ ม
ก็เป็นที่ตำนานแล้วก็เป็นที่กล่าวขานของหมู่บ้านลากาตูโย
ครับ อืม
หรือว่าหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูก
ครับ
ลากาบ่อตูโยเจ็ดคนสมัยก่อนน่ะจะลังยังกับมาลายูตาปุเล็ก
อืม ครับ
หรือว่าเกเกนายูตาอิตี แล้วณปัจจุบันนี้
ครับ
เขาบอกว่ามีบ่อพ่อแล้วก็มีบ่อแม่
อืมอยู่ตรงไหนครับบ่อพ่อบ่อแม่
มา นั่นแหละ
อ๋อตรงนั้นนะครับ
ใช่
แล้วก็มาอ๋อ
แต่ว่าตำนานเก่าๆนั้นเขาบอกว่ามีอยู่ด้วยกัน7คนพี่น้อง
ครับ
แต่ตระกูลของเขานั้นใหญ่แหละเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนอาเลมแล้วก็เป็นคนมุสลิมด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มะน่ะ พูดต่อเรื่องมะอีก
ครับ
มะนั้นทำความสะอาดตรงนี้คือมะทำด้วยหัวใจมะก็ทำอยู่อย่างนี้5เวลากะเพื่ออัลลอฮ์
ครับอืม
แต่ทำตรงนี้เพื่อลูกเพื่อหลานบนโลกใบนี้แค่นั้นจบมะก็มีแค่กะปิ
อืมอ๋อ
เป็นของฝาก
ครับ
ซื้อกลับบ้านช่วยอุดหนุนมะนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
ครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่บ่อเจ็ดลูกนะครับจะได้
จ้ะ
กะปินะครับกะปิหรือเคยนะครับของแท้นะครับทำกับมือเลยใช่ไหมครับ
ของแท้ ทำกับมือจ้ะ
ทำกับมือเลยนะครับนี่
และ ลูกรู้ไหม แขกทุกคนที่เข้ามาตรงนี้น่ะ จะมาหากะปิตัวนี้กันทั้งนั้น
อื
แต่ว่าที่เขาวางขายนั้น
ม ครับนี
เขารับของคนอื่น่มาเขารับของ
ก้อนนี้1 กิโลกี่บาทครับก้อนนี้
120 บาทเอง
120 บาทนะครับไม่แพงเลยนะครับ
แล้วก็อร่อยด้วย
ใช่อร่อยด้วยนะครับ
โลกมึงกินเคยมา
โอกิน
เนี่ยว่าไม่เคย
ส่วนในกระปุกนี่อะไรนะครับในกระปุกนี่
ขนมขี้ม่อน
ขนมขี้มอดนะครับ
กินไหมลูก กินไหมเอาไอเด็กเลย
อ่า
ดมดูหอมด้วย
เนาะเอา
หอมนะครับหอมมากเลยครับ
เอาเลย
หอมมากเลยนะครับ
เอาลูกเอา
นี่ขนมขี้มอดเอา
เอาดอก
ของแบบนี้เราจะไม่ได้กินแล้ว
กล้องมาดูใกล้ๆหน่อยครับกล้อง น
ของคน
ี่คือขนม
นั่นน้ำผึ้งอะไร
โบราณ
ขี้มอดนะครับนี่คือขนมขี้มอดนะครับ
ของคนโบราณลูกบอกด้วย
เป็นของคนโบราณนะครับ
นั่นน้ำผึ้งอะไรใช่เลย
ถ้าคนสมาธิสั้นทำไม่ได้
หอมมากเลยครับ ครับ
จ้าพร้อม
หอมหอมไหม
เอาเลยหรอ
หอม
นี่เลย
อันนี้ห่อกี่บาทครับขนมนี่
ห่อละ5 บาทนะ
ห่อละ 5 บาทเองนะครับหอมมากเลยครับทุกคน
เราเคยกิน ก็เคยกินแล้ว
ใช่นะครับ ของเราเอาสักก้อนหนึ่ง
อัน ไม่นี่นะไปแบ่งกินไม่หมดที่กินไม่เยอะ
อ๋อ ได้ครับถ้างั้น
นะ กินไม่หมดกินไม่ค่อยจะได้ทำ
ได้
ไอ้
กิน
ครับ
นี่พาไปเปรียบกับหลกม่วงโบ
อันนี้
อร่อยมากๆเลยแล้วก็กิน
น่า
นี่
ข้าวผักข้าวคลุกกะปิ
ตากอน นะลุงเอาตะขอเอานะลุงตะขอสี่ห่อ
อืม
เอา
ครับ
ตะวันเตียว แต่ก่อนที่ว่าเป็นกี่บาทยาดิน
มันชอบเหยียกจ้ากู
เออล่ะ
เลยตายเลยเด็กนี่ กูเหยียกหมามันนองอยู่แล้ว มาเธอนั่นแกว่าฉันเลยนอ แต่ว่าคือตามบังกาดลูกเข้าใจไหม
ลูกเรียกอะไรทีนะ
โตลัง
โตลัง
เออ มึงมันเหยียกลังได้ดอก
โตลัง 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 โตลัง
โตลังยา
โตลังยา เดี๋ยวเราไปบอกโตถูกนะ
แน่
ฐานูนั้นเขาเหยียกนุ้นกันมั่ง แต่ฐานี้อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
มาก็กล่าวได้คำว่า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ประเทศไทยนะครับ มีที่เที่ยวมากมาย ใครที่ยังเที่ยวไม่ถึงไปไม่ทั่วนะครับ มาให้ทั่วก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าความ Amazing ของประเทศไทยมีตั้งเยอะแยะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องจ่าทัพ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ